สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบ วันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีกรกฎท่านใดนะครับ ที่มีการเลิกลาคนรักไปอ่ะ ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเออมันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยมันหลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดไปแล้ว ฉะนั้น รบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วถ้าเกิดชาวราศีกรกฎท่านใดที่มีการเลิกลาคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่อ่ะ มันแปลได้ว่าดวงคุณของคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดออกจากกันนะ ก็ให้ดูดวงยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักไปได้เลยเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกรกฎ ว่าเออในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยกับเรื่องราวที่มันวุ่นวายมากๆเลยอะที่เป็นการสู้รบตบมือที่คุณพยายามทำทุกอย่างให้มันความรักมันดีขึ้น พยายามทุ่มเทมอบความจริงใจมอบอะไรหลายอย่างให้เขาไป เนาะพยายามทำเป็นคนดีให้เพื่อเขาเลยอ่ะคุณพยายามทำหลายอย่างมากๆเลย แต่สิ่งที่ตอบแทนมาคือ เขาก็ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรคุณเลย เนาะไม่ได้สนใจไม่ได้มอบ ความจริงใจหรืออะไรต่างๆให้คุณเลยเนาะมอบแต่ความทุกข์ความโศกให้คุณฉะนั้นคุณก็รู้สึกว่า นั่งแบบยอมแพ้ปล่อยให้เขาปล่อยเขาไปก็นั่งยอมแพ้ด้วยความเสียใจไปนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเราเป็นยังไงบ้างเนาะ ปัจจุบันคือช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง ปัจจุบันเหมือนคุณ ดีขึ้นเยอะมากๆแล้วล่ะนะครับ ความรู้สึกความอะไรหลายอย่างมันดีขึ้นมากๆแล้ว เหมือนคุณสลัดสิ่งเหล่านี้ความทุกข์ความโศกออกจากใจได้เยอะมากๆแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่เอาแล้วด้วยกับคนคนนี้ ต่อให้กลับมาฉันก็ไม่เอาแล้ว ฉันไม่อยาก ฉันไม่ต้องการแล้วนะ เพราะคุณรู้สึกว่าที่ทำที่ผ่านมาเขาทำกับคุณเยอะมากจริงๆ ทำคุณเนี่ยเป็นแบบ เป็นแผลเวอะหวะไปทั้งตัว ฉะนั้นเขาคุณไม่เอาแล้วจริงๆกับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าไม่เอาอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่รักแท้ มันเป็นความหลง สิ่งที่ฉัน แต่ก่อนฉันมองว่าจะเป็นรักแท้ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วสำหรับฉันมันไม่ใช่แล้วจริงๆ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ เอามาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ เออคุณเองรู้สึกไม่เอาแล้วล่ะความสัมพันธ์ที่มันลวงหลอกความสัมพันธ์ที่เป็นความโกหกคุณไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรแล้วแล้วคุณก็ยังงงตัวเองเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยทำไมทุ่มเทเขาได้ขนาดนั้นทำไมมอบความจริงใจความรักให้เขาได้ขนาดนั้นเนาะคุณงงตัวเองเหมือนกันซึ่งจริงๆคุณมองเหมือนคุณมองกลับ ไปเลยคิดถึงทบทวนเรื่องราวเก่าๆแล้วคุณรู้สึกงงตัวเองว่าเฮ้ยทำไมฉันโง่ขนาดนี้ที่ผ่านมาทำไมฉันมองไม่ออกเลยเหรอว่าความรักนั้นมันไม่ใช่ความรักอ่ะมันเป็นแค่ความหลง เนาะคุณ <laughs> คุณเหมือนคุณ รู้สึกงงตัวเองเหมือนกันนะแล้วคนก็รู้สึกมองเขาในแง่ไม่ดีมากๆเลยนะมองเขาค่อนข้างแย่มากๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าคำพูดของเขาแต่ละคำเนี่ยมันเป็นคำโกหกและหลอกลวง แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงกับตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่า คุณจะไปจากเขาจริงๆแล้วใช่ไหมเขาก็รู้สึกเสียใจไหมเสียใจแต่ก็ไม่รู้ทำยังไงดีอ่ะเนาะมันแก้ปัญหาตัวนี้ไม่ได้จริงๆเขาก็เสียใจแล้วก็รู้สึกผิดนะที่แต่ก่อนเคยโกหกเคยหลอกลวงอะไรคุณมามีความรู้สึกผิดเกิดขึ้นแต่ตอนนี้เหมือน เขามองว่าเขาก็พยายามทำให้มันดีแล้วไงไม่กลับมาสนใจหน่อยหรอนะแต่ว่าเขาเองก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงดีในเมื่อคุณเลือกที่จะนิ่งเฉยไปเขาก็เหมือนน้ำท่วมปากอะพูดอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายนเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดกันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้ากันยายนโดยปกติเนี่ยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้แต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างเนาะ มาดูหนึ่งถึงเจ็ดกันยาก่อนละกันว่าชาวกรกฎเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้เหมือนช่วงนี้คุณก็สบายใจดีอะเนาะพอตัดคนคนนี้ไปมีความสบายใจทำนู่นทำนี่กินนู่นกินนี่ก็มีความสุขแล้วคุณก็รู้สึกแบบ ไม่ต้องมานะ อยู่ห่างๆกันแค่ดีแล้วเนาะ ไม่ว่าไม่ต้องทำยังไงส่วนอีกฝ่ายนึงอ่ะเขาพยายามคิดวิธีที่จะกลับมาอยู่ คิดวิธีว่าควรทำยังไงดีให้เหตุการณ์มันดีขึ้น เขาคิดกลับไปกลับมามากๆเลยเนาะ แล้วก็ฟังเสียงจากคนรอบๆข้างๆมาด้วยข่าวคราวคุณอ่ะไปถึงเขาว่าคุณเนี่ยเหมือนได้มีคนมาชอบมีคนมาสนใจหรือพยายามเดินออกไปจากชีวิตเขา เขาก็รู้สึกว่าเสียดายไหมมีความเสียดายมากๆเลยเนาะ แล้วก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่คุณเคยมอบให้เขาความจริงใจความมั่นคง อะไรหลายอย่างที่เคยมอบเขาแล้วเขามีความเสียดายเกิดขึ้น แล้วมาดูกันนะว่าระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้ากันยายนเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะแปดถึงสิบห้ากันยายนเนี่ยเขาเองก็รู้สึกปลงปลงมากปลงมากๆแล้วล่ะถ้าเกิดคุณจะมีใครเขารู้สึกว่าเออยอมแพ้ก็ได้ ปล่อยวางแล้วเพราะเขาก็ไม่รู้ทำยังไงดีเพราะคุณค่อนข้างใจแข็งกับเขาเหลือเกิน เนาะซึ่งคุณเองก็ไม่ได้สนใจเนาะใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยของคุณไปเรื่อยๆทำงานเรียนหนังสืออะไรของคุณไปกระจุกกระจิกของคุณไปนั่นแหละนะส่วนเขาเองก็รู้สึกว่า เหมือนจะมีแผนการ <laughs> เหมือนคิดจนได้แผนการนะหรือไปปรึกษาใครบางคนจนได้แผนการมาว่าเฮ้ยทำอย่างนี้น่าจะดีขึ้นนะแล้วเนี่ยเขาจะพยายามมาทำนู่นทำนี่แผนการของเขาเนี่ยจะพยายามมาทักทายหรือฟอร์มทำอะไรบางอย่างกับคุณเกิดขึ้นหรือพยายามชวนคุณมาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่เขาจะมีแผนการมาแน่นอนเนาะชาวเรา แผนการต่อตัวคุณเกิดขึ้นแน่นอนนะก็เตรียมรับมือไว้ให้ดีนะชาวกรกฎ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้เนาะชาวกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีปัญหาเพิ่มเติมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้เนาะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า